พี่มากจ้า
อีนาค อีนาค ข้ากลับมาแล้ว นาค ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน
กลับมาเหนื่อยๆ พี่นั่งพักก่อนเถอะจ้ะ พี่มาก ข้าท้องแล้ว
อะไรนะอีนาค เอ็งท้อง งั้นรอไม่ได้แล้ว ข้าพาอีนาคมาฝากครรภ์จ้ะ
ท้องปุ๊บฝากปั๊บ ลดความเสี่ยงคลอดก่อนกำหนด
ด้วยความปรารถนาดีจากโครงการเครือข่ายสุขภาพมารดาและทารกเพื่อครอบครัวไทยในพระราชูปถัมภ์